สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับช่องสุภีชาแนลอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ สุจะพาเพื่อนๆมา แนะนำอาหารมื้อเย็นวันนี้นะคะ มีผัดมะเขือยาวใส่หมูสับค่ะ แล้วก็ผัดหน่อไม้ อันนี้ผัดหน่อไม้ดองใส่หมู3ชั้นนะใส่พริกแกงนะคะ ตบท้ายด้วยไข่ดาว2ฟองค่ะ ไข่ดาว2ฟอง เทซอสใส่ละ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ ใส่ใบโหระพาค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อาหารแบบธรรมดาธรรมดาค่ะ กินเพื่ออยู่นะคะ กินเสร็จแล้วจะได้ทำงานสู้ต่อไปนะคะทุกคน ฝาก คลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมสุภีชาแนลนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ค่ะ มัวแต่ยุ่งกับ งานด้วยแล้วก็ยัง นะคะหา บ้านอยู่อีกนะคะกำลังยุ่งหลายหลายเรื่องเลยไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็พอดีมีนิดๆหน่อยๆคลิปลงมา จะได้คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่ทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนช่วงนี้โควิดกำลังระบาดก็ฝาก ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ